สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin inspires สวัสดีค่ะ คนไทยมีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายอย่างยิ่งหากไม่ถูกต่อยอดสร้างสรรค์ต่อไป วันนี้ Veerin inspires มีเคล็ดลับการสร้าง Soft Power มาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว Soft Power เป็นอำนาจอิทธิพลของความชื่นชมหลงไหล ที่ก่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจ ซึ่งปัจจุบันปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมไทย ศิลปะดนตรี ภาพยนตร์ อาหาร และอื่นๆ อีกมากมาย เอ๊ะ แล้วเราจะร่วมสร้าง Soft Power ไทยด้วยตัวเองอย่างไรดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องใช้แนวคิดแบบนี้ค่ะ วัฒนธรรมบวกความคิดสร้างสรรค์ เพราะกลไกขับเคลื่อน Soft Power ที่สำคัญคือการมีความคิดใหม่ๆ กล้าคิดกล้าทำกล้าดัดแปลง และประยุกต์เพื่อนำอัตลักษณ์ของท้องถิ่นไปสู่ตลาดโลก เริ่มจากการเฟ้นหาของดีของไทย จากนั้นทำให้พิเศษเกิดจุดแข็งโดดเด่นน่าจดจำ โดยอิงกับกระแสโลกอย่างเช่น ความนิยมเรื่องแฟชั่น แล้วใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น เครื่องมือการสื่อสารเผยแพร่ทางออนไลน์เข้าถึงคนทั่วโลก และที่สำคัญต้องทำอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดคิดสร้างสรรค์ มุ่งมั่นให้เร็วและแรงกว่าเดิม มาร่วมกันสร้างคุณค่านำวัฒนธรรมไทยให้เกิดความนิยมอย่างไม่หยุดยั้งไปทั่วโลก และไม่แน่นะคะ Soft Power Influencer คนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะอ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว